สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Bomber Friend กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Modido Quest นะครับ ไม่รู้แหละอ่านเองโอ้ย นี่ ก็ เราจะเล่นสองด่านนะ แต่ถ้าถ้าคลิปยังไม่ถึงสิบนาทีจะเล่นด่านที่สามนะครับ ก็คือผมจะเล่นเรื่อยๆเลยนะ นี่ ผมจะไม่หยุดเลยนะ โอ๊ยอะไร ได้การเล่นนะครับนี่เพราะว่าเฟนหวยก็จะเล่นแบบนี้ ไอตัวอัศวินน่ะ ไอตัวอัศวินครับ ไอตัวเนี้ยที่มันกำลังเดินอยู่ ก็คือเราต้องจัดการให้ได้นะครับ โอเคเดินนี่ มา นี่ครับอย่างเช่นครับวิธีการจัดการอัศวินครับอย่างเงี้ย นี่ไง มันจะตีเองนะครับแล้วก็เขาก็จะตายนะครับ อัศวิน อัศวินน่าจะตีแล้วแตกนี้อืม ก็จะเกิดก็เหมือนกิน เล่นต่อเลย นะครับเดี๋ยวจะจะกึกกึก กึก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  มาเนี่ยปุ๊บ นี่เราต้องเป็นระเบิดกล่องให้ได้สองอันนะครับ นี่ โอเคอันแรกครับโอเคอุ้ย ของดีของดี ดูนะ เราสามารถผลักระเบิดได้ อืม <laughs> อันนี้ดีเลยถ้าเราได้นี้ เดี๋ยวจะไม่ไม่ทำให้เสียเวลานะครับเราจะระ จะระเบิดไปต่อเรื่อยๆครับไม่หยุดนะครับ
Hello.
อืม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 
Hello.
แตก ให้มึงตาย เรียบร้อย
Hello.
แตก โอเค อืมคิดไม่ออกเลย สวิตช์ก่อนแล้วกัน มุมยา อุ้ยเดี๋ยวกุญแจแล้ว โอเคเรียบร้อยผ่านด่านแรกนะครับคนด่านที่สองนะครับ โอเค เออ หรือไงวะ โอเค ด่านที่สอง สวยแล้ว เออ ระเบิดไปก่อน คุณเอาใหม่นะครับ เอาใหม่เอาใหม่ เรียบร้อยตาย โอเค แล้วก็ระเบิดกล่องนะครับ โอเค สวยแล้ว แตก นี่ครับด่านที่สองแตก ดูทางทำเองอะไรครับ แตก อืมอืม อืมอืม โอเค อึ๊บระเบิดกล่อง กุญแจได้แล้ว กุญแจได้แล้วกุญแจ อืมโอเคยังไม่ถึงสิบนาทีนะ ปึ๊บ อาจจะได้ยินเสียงรบกวนนิดหนึ่งนะเพราะว่า บ้านผมกำลังก่อสร้างอยู่นะ กึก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  อืม เอ้า ไอ้ เดี๋ยวเนี่ยโอเค ดูเฟนเทลได้ดูเฟนเทล โอ้โหมีตัวตลกซวยแล้วมันจะเตะไหมเนี่ย อะไรวะเนี่ย จะไปเดินให้เสียเวลา โอเค อ่ะยังไม่ถึงก็ด่านที่สี่อีกด่านที่สี่ครับ ด่านที่สี่แล้ว ดูเฟนเทลได้ดูเฟนเทลดูเฟนเทล โอเค โอเค ทำไงต่อวะเนี่ย ไปยังไงวะอันนี้คือปุ่มหรือเปล่าดูดิดัน ตื่นใช่ ชิวๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคมาได้ละ เอ๊ะทำยังไงวะ โอเคมีคันโยกอยู่ เปลี่ยนสวิตช์อะ โอเคฮะต่อ โอเค ดูแฟนแมวดูแฟนแมว <laughs> ไปผ่าน โอเคทุกคนก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปรี